หนึ่ง สอง สามนะฮานาทูเซต นะครับ สวัสดีนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม นะครับนะ Good morning <laughs> afternoon evening เออนะ วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาพยากรณ์ดูดวงชะตานะ เลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลนะครับ ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี นะของในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับว่า ในวันนั้น นะจะมีลัคนาราศีใดบ้างที่จะถูกถูกโชคลาภ <laughs> มีเงินมีทอง มีโชคสมหวังในทุกประการเลย นะครับนะโอเคก่อนอื่นเลยนะ เสียงอาจจะไม่ค่อยที่จะเซ็กซี่สักเท่าไหร่ นะครับเออยังไม่ค่อยน่าสักเท่าไหร่เพราะไอ นะเป็นภูมิแพ้ไอนะ ไอทำไม I love you นะประมาณเนี้ยนะ โอเคนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยในส่วนของเลขนำโชคนะ หลายคนรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครตามคลิปของอาจารย์ นะครับ เข้าทุกงวด ไม่บนก็ล่าง ไม่ล่างก็บนก็อยู่อย่างนี้ นะคุณไปดูย้อนหลังได้เลย นะครับ แม่นเข้าตรงรู้สึก จากที่เก็บสถิตินะก็หลายงวดแล้ว นะครับเออเพราะฉะนั้นงวดนี้บอกได้เลยเป๊ะๆนะแม่นเป๊ะ เออเพราะฉะนั้นดูคุณดูเลขตามทักษะที่อาจารย์นั่นไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะในดวงชะตาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเลขนำโชคเบื้องต้นนะครับที่อาจารย์จะบอกในคลิปประจำเดือนของในแต่ละเดือนเดี๋ยวคุณก็ไปรอติดตามรับชมรับฟังได้นะครับ โอเคนะอันนี้นะครับโชคลาภประจำในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดี นะครับของวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามเนี่ยก็ตรงกับวันอังคาร นะ ในวันนี้นะครับควรที่จะใส่เสื้อผ้าสีส้ม สีส้มหรือสีหมากสุก นะจะนำพามาซึ่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทองทำให้คุณประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเป็นสี นะเป็นสีประจำวันสีก็คือสิ่งที่ดีที่สุดคือโชคลาภและความสำเร็จ นะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือความรู้ความสามารถหรือวิชาการของเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับและส่งผลถึงผลประโยชน์และรายได้ตลอดจนถึงโชคลาภที่มีเข้ามาให้กับเจ้าชะตา อีกตลอดด้วยเช่นกันในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ คนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดี ชาวลัคนาราศี ธนูแล้วก็ชาวลัคนาราศีมีน นะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภ ถูกลอตเตอรี่ นะครับรางวัลที่หนึ่งนะ โชคลาภจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคนะโชคลาภในวันนี้ก็ถือว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่จะสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาในทุกประการในการข้างหน้าคุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆรอคอยท่านอยู่ด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำเลยนะในคลิปนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดทั้งปีนะจำไว้ดวงดาวทุกดวงโคจรอย่างเป็นจังหวะจากโคนนะครับเดินหน้า ตลอดทั้งปี ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆ นะครับถ้ามีแสดงว่ามันเป็นแค่ตัวบุคคล นะโดยความโลภโกรธหลงนู่นนี่นั่น นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าจมปักกับสิ่งอะไรที่เดิมๆนะที่มันแบบไปไม่ได้คุณจะต้องหาช่องทางโอกาสที่ดีกว่านี้ลุยงานไปเลย นะครับคุณจะต้องมองเลยว่าคุณจะทำอะไร นั้นแล้วคุณรีบทำไปเลยคุณได้กินก่อนแน่นอน นะครับกินเนื้อสดๆนะคนอื่นๆที่ตามหลังอาจจะเหลือแต่แค่กระดูกเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปก่อนเลยนะครับ ไปอย่างรวดเร็วประสบผลความสำเร็จแน่นอนนะครับในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ตลอดทั้งปีนะถ้าคุณขยันตั้งใจอดทน นะครับเออหรือหลายคนนะบูชามหายันของอาจารย์ไปนะครับหลายท่านนี่ก็มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆบางคนก็ได้มากบางคนก็น้อยได้น้อยก็เป็น ธรรมดาเป็นปกติ นะถ้าใครสนใจที่จะบูชามหายันต่างๆนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะเดี๋ยวจะทำโบชัวนะครับรายละเอียด วัตถุมงคลของช่องของอาจารย์นะครับเดี๋ยวก็จะโพสต์ไว้ให้ ในทั้ง YouTube ใน Facebook นะครับแล้วก็จะทุกคลิป นะเออก็ถ้าใครสนใจเช่าบูชาก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับรอนิดนึงนะทำไม่ทันนะงานเยอะมากเลย นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเลขนำโชคเบื้องต้นกันก่อนนะครับในแต่ละลัคนาราศีกันเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวมฤตยูเนี่ยก็มีผลนะ คือถ้าคุณคาดหวังอะไรแล้วเนี่ยมักผิดหวังเสมอ นะครับมันจะเป็นไปในลักษณะแบบทุกเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำนิ่งทำจิตใจให้สงบเข้าไว้ ในดวงชะตาของคุณ มันก็มีโอกาสที่จะคุณที่จะมีเงิน มีรายได้จากช่องทางอื่นเข้ามานะครับแต่วันนี้ คุณก็พอที่จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยเช่นกัน นะของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ตัวเลขของคุณเนี่ยนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แหม ดาวหลายดวงเนี่ยดาวลาภะนะครับก็ไปอยู่ในภพกดุมภะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามานะให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับจะนำโชคลาภมาให้กับคุณหรือที่คุณจะได้เลขเลขคุณจะได้มาจากความฝัน นะครับ เป็นหลักในดวงชะตาของคุณในช่วงระยะเวลานี้ นะครับเออเพราะฉะนั้นก็รีบๆฝันเข้าไว้นะชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะครับในดวงเนี่ยเลขสามเนี่ยเป็นเลขนำโชคสำหรับคุณนะ เลขสามนะครับแล้วก็ส่วนเลขอื่นๆ นะคุณก็รอติดตามฟังแล้วกันในคลิป <laughs> ดูสิเลขไหนที่เด่นบ้างเออจะได้นำไปจัดการเป็นเลขโชคลาภ นะของท่านนะครับ โอเคต่อมา ชาวลัคนาราศี เมถุน ราศีเมถุนเนี่ยวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะวันนี้ของคุณก็จะมีเลขศูนย์และหก นะครับซึ่งเป็นเลขนำโชคลาภให้กับคุณในดวงชะตาแต่ส่วนมากคุณจะได้ในเรื่องของการงานมากกว่า นะครับในดวงชะตาของคุณนะแต่ก็ยังพอที่จะมีโชคลาภอยู่บ้าง นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยนะถือว่าคุณก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยเช่นกัน ของคุณก็จะมี แปดสองหนึ่งสี่ ในดวงชะตา นะ แปดสองหนึ่งสี่ นะครับลาภเข้าบ้าน <laughs> กินของอร่อยอร่อยเออก็ขอให้คุณโชคดีแล้วนะกัน นะครับ โอเคต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะดูในเรื่องของโชคลาภนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในดวงของคุณเนี่ยนะของคุณก็จะมี อ่า เก้าเจ็ด นะครับในดวงชะตาเนี่ยเก้าเจ็ดก็จะเป็นเลขที่นำโชคลาภให้กับคุณ นะให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็จะประสบผลความสำเร็จนะให้ขอพรจากองค์พญานาคนะครับที่คุณเคารพศรัทธานับถือก็จะเป็นการดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรราศีกัน ราศีกันเนี่ยนะครับของคุณเนี่ยนะในดวงก็มีเลขห้าที่จะเป็นเลขนำโชคลาภให้กับคุณ นะครับแต่ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขนะ มีความสุข happy ending ในวันนี้ด้วยเช่นกัน นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยนะครับในดวงเนี่ยกัมมะมรณะ งานต่างแดนเนี่ยถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาแล้วก็จะมีความมั่นคง นะครับความเสียหายนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรกับคุณมากมายนักนะครับในดวงชะตาการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่าย นะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้าบ้านด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นนี่เลขของคุณเนี่ยนะก็มีโอกาสที่จะได้จากความฝันด้วยเช่นกัน นะพยายามสวดมนต์ไหว้พระนะครับเซนส์ลางสังหรณ์ยังไงคุณเนี่ยมีอยู่แล้ว นะครับตั้งแต่ที่ดาวเกตย้ายเนี่ย มาเนี่ยนะ ดาวเกตย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายน นะครับชาวลัคนาราศีตุล คุณจะมีสัมผัสพิเศษอย่างน่าพิศวงเพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณจะนำโชคลาภมาให้ นะครับในดวงชะตานะ โอเค ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาของคุณนะครับก็มีเลขสามนะที่สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่หรือ อาจจะเป็น พระเกตก็ได้เก้าเจ็ด <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ โอเคไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับชาวลัคนาราศีธนูราศีธนูคุณมีโอกาสได้จากความฝันอยู่แล้ว นะครับดาวเกตเข้ามากุมลัคนาคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นะครับทำอะไรแล้วเนี่ยมักจะประสบผลความสำเร็จในดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะของคุณก็จะมีเลข ศูนย์หก นะดาวมฤตยูกับดาวพระศุกร์นะครับซึ่งจะเป็นเลขที่จะนำโชคลาภมาให้กับคุณด้วยเช่นกัน นะเลขหกเนี่ยถือว่าเด่นนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดวงคุณบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาในวันนี้ แต่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในภพที่เสียยังทำอะไรไม่ค่อยได้มากนัก นะครับเพราะฉะนั้นนะดีด้วยบุญนะดีด้วยบุญด้วยกุศลของคุณ นะครับแต่เลขของคุณก็ยังพอที่จะมีบ้าง นะก็จะมีแปดสองกับสี่หนึ่งในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมเนี่ยวันนี้คุณก็มีโอกาสนะที่จะมีเงินทองทรัพย์สินเข้าบ้างเข้าบ้าน จะมากจะน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน แต่ดวงชะตาในวันนี้ของคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของโชคลาภคุณจะได้อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันมากกว่าในดวงชะตา เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเสี่ยงโชคอะไรในวันนี้ขอให้พอประมาณ นะอย่าเยอะมากจนเกินไปนะครับในดวงของคุณนะเลขของคุณก็จะมี อ่าเก้าเจ็ดนะประมาณนี้ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับความเสียหายนั้นทำให้คุณเกิดโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุม ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเด่นมาก นะเป็นเลขนำโชคลาภให้กับคุณ นะครับ ส่วนมากอย่างที่บอกเนี่ยคุณก็จะได้โชคลาภจากการงาน นะในช่วงตั้งแต่ดาวพระเกตย้ายไปอยู่ที่ภพกัมมะ นะครับตั้งแต่ในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ถ้าคุณมี เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเป็นชาวต่างชาติ นะครับ หรือคุณติดต่อกับต่างประเทศบอกได้เลยในช่วงสองเดือนนี้โดยประมาณถือว่าให้คุณ นะครับ นะชาวต่างชาตินะจะสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องการงานให้ให้กับเจ้าชะตาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในดวงชะตาของคุณนะ โอเคนะครับ อันนี้ นะคุณเห็นรูปดวงดาวบนหน้าจอไหมนะครับที่อาจารย์ได้ ทำไว้นะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นดาวจรปัจจุบันนะครับทางขวามือเนี่ยจะเป็น ตัวเลขที่อาจารย์คำนวณออกมานะครับเออในดวงชะตานะก็ดูตามรูปดวงดาวนะ ช่วงระยะเวลานะครับช่วงนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถือว่าคุณเป็นโต้โผนะ เออที่จะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คือถ้าถ้าคุณแหมถ้าคุณเป็นเซียนในเรื่องของโชคลาภนู่นนี่นั่นบอกได้เลยคุณมีโอกาส ได้ลาภได้เงินทองจากดาวพระราหู ในดวงชะตา นะครับเออพูดมาไม่ได้นะ ก็แล้วแต่ว่า <laughs> ใครเก่งในเรื่องโชคลาภยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับชาวลัคนาราศี เมษนะครับโอเค อันนี้ก็มาดูอย่างมาดูเลยนะครับว่า เลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลประจำในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เลขที่ออกเลขเด่น นะในดวงชะตาคือเลข อะไรครับ เห็นไหมเออคุณเห็นบนดวงดาวบนหน้าจอไหมครับ เด่นเด่นเลยเห็นไหมนะอยู่ที่ อ่าก็จะมีที่ลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนู นะครับเลขที่เด่นในดวงชะตานะตั้งแต่หน้าปกเห็นปะอาจารย์เขียนไว้ตั้ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอเคนะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ นะครับขอพรหมดนะนะไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าคุณเคารพบูชาสักการะนะประจำตัวของคุณคุณขอให้หมดเลยจะได้เป็นกำลัง นะครับนะปัดเป่าอุปสรรคต่างๆให้คุณเกิดโชคลาภ นะประสบผลความสำเร็จคิดสิ่งใดก็สมหวังมีเงินมีทองเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขเด่นประจำในวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับเลขก็จะมี ห้า หก แปด ในดวงชะตา เด่นนะครับก็จะมีห้า หก แปดนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ นะครับจากในดวงชะตาที่ได้คำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะให้ระวังเลขเบิ้ล นะครับให้คุณระมัดระวังนะเลขเบิ้ล นะ ก็จะมี แปด แปด ห้า ห้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม นะให้ระมัดระวังเลขเบิ้ลด้วยเช่นกัน นะครับประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคมาพูดถึงเลขที่เด่นที่สุด นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะครับ ก็จะมีเลข ห้า หก นะ แปด อ่ะก็จะมี ห้า หก นะ ห้า แปด หก แปด นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อมาลองลงมานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะราศีไหนจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมี หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม ห้า นะครับอันนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะลัคนาราศีไหนนะครับจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของคุณก็จะมีเลข สาม แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ สาม หก เก้า สี่ นะครับ และลองลงมาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า สอง นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นอย่างง่ายๆเลยเห็นอย่างเด่นๆเลย นะไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นนิ่งๆเอาไว้นะพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับอาจารย์ก็ขอให้สมาชิกแฟนคลับของอาจารย์ทุกๆคน โชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จในทุกประการเลย นะครับสา ธุนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประทานพรให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน โชคดีมีชัยมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จ ในทุกประการเลย นะครับ มหาราโภมหาราพังสัพพสิทธิพระวันตุเต นะครับสาธุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ